คนนี้จะมาเจอค่ะอยากไปเอ็มวีเชนตามเพจก็มารีวิวไข่สไลม์ค่ะอยู่หลังโรงแรมจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันละ15 บาท มันเปลี่ยนไม่กลับเขาต้องใส่กลับใช่ไหมคะอาจจะไม่เสียงใช้พวก หมาเห่าแล้วก็ขอไปจริงๆค่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยทุกเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะมันเป็นเงาเงาเห็นไหมนี่ไอ้ที่เห็นนั่นแหละเงาเงา นี่ นี่คือทางแต่แล้วก็ไม่ต้องพูดให้เสียเวลาแล้วก็มาแกะกันเลยดีกว่า ไอ้ที่มาแกะทางนี้ นี่โอ้โห มีการแกะข้างในอีกดูสิ ข้างในก็ต้องแกะอีกคิดว่าจะไม่ได้แกะ ไม่ช่างเถอะ แกะก็แกะ แกะก็แกะ หาอะไรมาตัดดีวะ อียะ นี่ไม้มหาแสนยาว ก็ค่อยออกนะมันจะแทง ไอ้ชา ไอ้ชา ไอ้เล็บหายไปหมดแล้ว นี่กันแล้วกันแล้วนี่ แม่เป็นสีมันกับอันนี้เลยโหมันสะท้อนอ่ะ ดูในนี้นะ ดูในกล่องอ่ะมันสะท้อนอ่ะ เดี๋ยวไป โอ้แบบสีแบบนี้เลยสวยเห็นไหมจะเห็นข้างในไหมไอ้นี่ โอ้ มันคืออีหยัง งั้นเราค่อยมันแกะ ก็ โอ้ว้าว ข้างในนี้มันไม่มีอะไรเหรอ หรือมันหลอกลวง ใช่ไหมวะ อุ้ยดูสินุ่มมาก ดูสิ อุ้ยยืดด้วยอ่ะ หนูมี อุ้ยมีกลิ่นอ่ะ กลิ่นมันเหมือนกับวุ้นอ่ะวุ้นที่เคยกินไอ้พวกวุ้นกะทิวุ้นอะไรอ่ะ ดูสิจะแผ่ให้ดูเลย ว้าว อุ้ยดูดิยืดอ่ะ อุ้ยอะ ไอ้ยายืดยืดยืด อาจจะไม่เห็นหรอก ไม่สูงกว่านี้แหละเห็นแค่ปาก นี่ดูดิยืด ยังยืดได้อีกนะ ว้าว จะติดกระโปรงแล้ว นี่แหละ โคตรยืดเลยอ่ะ อันนี้ แดดมาก็ไม่ต้องสนใจ แผลให้ดูแล้วกัน แผล อุ้ย เรื่องจิ้มฟินไหม มีเสียงเจาะเจาะเจาะ อย่า จิ้มอย่างฟิน ฟินาเล่ มันเหมือนวุ้นเลยอ่ะ แจะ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 แบตแบตเอ้ยแบต โอเค เอาแบตหลุดเอาเข้าไป แป๊บนึงนะโอเคได้ละ อุ้ยดูสิ15 บาท หน้าหลังโรงเรียน15หน้าโรงเรียน20ราคาต่างกันตั้งเยอะ เจาะเจาะแจะ อุ้ย ชอบ ยอดไปเลยชอบอะ แจะจุจะจะจะแจะจะแจะ อุ้ยมันหลุด ดูสิเขาจะใส่กากเพชรให้ผมน่ะนี่ดู เห็นไหมอ่ะมันเป็นฟองๆอ่ะ ทำยังไงจะให้เห็นเนี่ยอ่ะ นี่ไงจะมีกากเพชรให้นะ สีสวยดีนะ แต่ยังไงก็ชอบนะมันมี เต้นที่เราไปดูนะมันมีประมาณสีเหลืองกับสีแดงแล้วก็เอาสีแดงนี่แหละสีสวยดี อันนี้ก็ติอ่ะ น่าจะใช้บอลแลกเยอะอยู่ มั้ง งั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ให้แชร์กด love ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ใต้คลิปนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Goodbye.